นี่ครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่สวนคุณทินนะฮะอันนี้สวนคุณทินจริงๆเลย
นะครับ ครับ ครับ
ตรงนี้นะไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยจำนวนเยอะมากนะครับที่ปลูกในสวนคุณทินเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงที่สุดในตลาดเวียดนามนะครับแล้วบริษัทหงมู่ไทยแลนด์ก็ต้องตามมานะครับตามมาเพื่อที่จะมาติดตามว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไงนะครับคุณทินครับตัวนี้กี่ปีแล้วฮะที่ปลูกมา
ครบสองปีแล้วครับสองปีกว่า
ครบสองปี
ครับ
โอ้การเจริญเติบโตก็ไม่ธรรมดานะพูดถึงใช้ได้เลยนะครับแล้วการตัดแต่งแบบนี้นะครับเป็นอีกการตัดแต่งอีกแบบหนึ่งที่ไม่จำเป็นต้องดามไม้ก็ได้ท่านผู้ชมก็คือเราค่อยๆตัดแต่งไปนะครับอันนี้อันนี้ถูกต้องนะคุณทินหมายหมายความว่า อย่าเพิ่งตัดให้มันชะลูดครั้งเดียวเลยเพราะต้นมันยังไม่แข็ง
ครับ
แต่ถ้าต้นแข็งแบบนี้แล้วเนี่ยเราเราตัดได้ต้นแข็งแบบนี้เราค่อยๆนะครับแต่งแต่งแต่ง
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมดูตรงนี้นะครับว่าคุณทินยังพลาดอีกนิดนึงก็คือเราควรจะตัดแต่งกิ่งให้ให้มันชิดต้นนะฮะ
ชิดต้น
นะครับ
ครับ
แบบนี้ท่านผู้ชมนะถ้าเราไม่ตัดชิดต้นเนี่ยเดี๋ยวก็แตกออกมาอีกเดี๋ยวก็แตกแต่งไม่จบจะแต่งไม่จบนะฮะถ้าตัดชิดต้นเลยเนี่ยมันจะจบไปเลยมันจะไม่มีอะไรนะถ้าไม่ตัดชิดต้นสุดท้ายมามันก็เป็นเหมือนเดิมเนี่ยอย่างเดียวกันเนี่ยแต่กว่าจะตายอย่างนี้ลำบากนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
นี่มันจะแตกมาอีกเรื่อยๆตัดให้ชิดต้นจะดีที่สุดนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ชิดต้น
เดี๋ยวแผลที่มันเกิดขึ้นมาเขาจะสมานแผลกันเองไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ก็ตามสูตรของเวียดนาม
ครับ
แล้วก็จีนที่เขาทำมาเมื่อก่อนเราเคยไปเจอเคยไปเห็นนะครับในประเทศจีนประเทศเวียดนามที่มีไม้ฮวงหัวลี่แบบนี้เต็มเต็มแบบนี้นะครับทำเงินให้เกษตรกรเนี่ยทำเงินกันมหาศาลนะครับไร่ละหนึ่งล้านบาทนะฮะสิบไร่สิบล้านบาทนะครับในประเทศจีนประเทศเวียดนามตอนนี้ในประเทศไทยก็มีแล้วนะครับตอนนี้ปลูกทั่วทั้งประเทศไทยอันนี้อำเภออะไรฮะ
อำเภอดอยหล่อครับ
ยังเป็นอำเภอดอยหล่อเนาะ คุณทินที่ปลูกมาเนี่ย อัตราการรอดมันเยอะไหมฮะสูงไหม
อันนี้เก้าสิบเก้าครับ
เก้าสิบเก้าเลยเหรอฮะ
ครับ
ร้อยหนึ่งตายต้นหนึ่ง
ครับ
นะครับตายเหมือนไม่ตายนะต้นเดียวท่านผู้ชมนิดนึงอันนี้อัตราการรอดเนี่ยถือว่าสูงมาก แล้วก็ฤดูแล้งแล้งไหมครับที่นี่
แรงมากครับ
แล้งมากเลย
ครับ
ต้องใช้คำว่าแล้งมากจริงๆนะท่านผู้ชมแล้วมีการรดน้ำไหมฤดูแล้ง
อ่ารถครับ
ท่านผู้ชมมันก็เลยเจริญเติบโตได้ดีสวยงามนะครับแล้วก็อย่างที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับคลิปที่ผ่านมาเราก็พูดถึงว่าปลูกระยะที่เหมาะสมก็คือสี่คูณสี่
สี่คูณสี่ครับ
ครับเดี๋ยวต้องไปปรับนะฮะต้องไปปรับถ้าไม่ปรับนี่
ครับ
ทิ้งไว้แบบนี้
ปัญหาปัญหาใหญ่ครับ
ปัญหาใหญ่ตอนนั้นคือเสียดายต้นนะฮะแต่ว่ามันจำเป็นนะครับท่านผู้ชมก็ดีกว่าเราไปซื้อต้นกล้าเล็กๆมานะต้นกล้าเล็กๆมันสู้ต้นกล้าแบบใหญ่ๆอย่างนี้ย้ายไปเลยไปลงเลยมันก็จะเจริญเติบโตต่อเนื่องท่านผู้ชมครับวันนี้ยินดีมากนะครับที่ได้มาที่สวนนี้อันนี้แม่จันเปานะฮะดูแลทางหงมู่เมียนมาอยู่หงมู่เมียนมาแม่จันเปาถ้าในเมียนมานี่ใครสนใจติดต่อช่องทางไหนครับ
ต่อไล่ทางคุณแสงบันแล้วก็ทั้งของแม่จัดเปาก็จะมีที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็ศูนย์ศูนย์ที่เชียงใหม่ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หกสองสี่หนึ่ง ค่ะ ที่ยังไม่ปลูกที่จะตั้งใจที่ที่ที่จะปลูกแล้วอะไรอย่างนี้ก็ สั่งสั่งได้นะคะทางทางหงมู่เมียนมาก็ยังดำเนินการการส่งอยู่ค่ะ
คุณทินครับจากวันแรกที่ศึกษาเกี่ยวกับไม้ฮวงหัวลี่มาจนถึงวันนี้เนี่ยมั่นใจไหมฮะมีความมั่นใจไหมว่าจะเป็นไปได้จริง
ผมไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องบอกว่าสองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ แล้วก็จุดมุ่งหมายของผมก็คืออันดับหนึ่งก็คือ ถ้ามีตังก็จะมาปลูกไม้ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่ดีกว่าฝากธนาคารเป็นร้อยเท่าพันเท่าครับ
ดีกว่าเยอะเลยครับท่านผู้ชมต้นทุนไม่เท่าไหร่นะครับ
ครับ ครับ
มันมีที่ไหนนะท่านผู้ชมนะครับอ่าราคาต้นละร้อยอ่ะพูดง่ายๆตรงๆแบบนี้แหละว่าต้นต้นละประมาณร้อยบาท
ครับ
นะต้นประมาณร้อยบาทสูงประมาณนี้ท่านผู้ชมสิบปีผ่านไปกลายเป็นต้นละหมื่นถึงสองหมื่นบาทท่านทำอะไรที่มันได้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วถามว่าต้องไปดูแลอะไรเยอะไหมสองปีสามปีแรกดูแลนะครับปีที่สี่ดูแลนิดหน่อยจากนั้นปล่อยได้เลยแทบไม่ต้องทำอะไรให้ปุ๋ยปีละครั้งมันง่ายมากท่านผู้ชมนะครับมันเป็นพืชที่
ต้นละร้อย
คนที่มองเห็นเท่านั้นนะฮะและในเรื่องของการตลาดเนี่ยบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเป็นคนซื้อหงมู่เวียดนามหงมู่ไหหนานในประเทศจีนในประเทศเวียดนามรอซื้อท่านอยู่เขาซื้อมา สามสี่สิบ ปีแล้วนะครับวันนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้ก็ซื้อ สำคัญคือท่านปลูกหรือยังสิ่งที่แพงที่สุดคือโอกาสนะฮะ ถ้าสองปีที่ผ่านมาคุณทินยังไม่ได้ปลูกเมื่อสองปีที่ผ่านมายังไม่ได้ปลูกเราไม่มีเราไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังนะเนี่ย ไม่มี background ดีๆแบบนี้ไม่มีไม้ราคาแพงอยู่ข้างหลังเราเนี่ยไม่มีเลยแต่ตอนนี้อย่างน้อยๆไอ้นี่แหละมันมันไม่มีทางที่มันจะตายหมดหรอก <laughs> มันอยู่ตรงนี้มีแต่จะโตขึ้นท่านผู้ชมและเงินมันเท่าทวีคูณเยอะขึ้นอีกเยอะขึ้นอีกนะครับ อันนี้คือเป็นสิ่งที่การันตีมั่นคงได้ว่า เออเราต้องได้ตังค์แน่นอนอะได้ตังค์แน่นอนและได้ตังค์เยอะด้วยกับไม้ที่ราคาแพงแบบนี้แหละท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้ทางเพจนะฮะติดต่อมาได้ช่องทางของแม่จันเปาก็ได้ทุกช่องทางนะครับหงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนตลอดไปนะครับวันนี้ อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในตัวเชียงใหม่นะครับนัดเกษตรกรไว้อีกหลายสวนนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ